สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muwan Love Series กันอีกแล้วนะคะ เป็นที่รู้กันดีว่าในช่วงต้นปีนี้ก็จะมีการรวบรวมการจัดอันดับประจำปีต่างๆ มากมายนะคะรวมถึงข้อมูลของ Douyin หรือว่า TikTok จีนก็ได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นวันนี้แอนหมูจึงได้นำรายชื่อของตัวละครชายยอดนิยม 10 อันดับแรกใน Douyin ในปี 2024 มาให้ชมกันนะคะ มีใครกันบ้างตามมาดูกันเลยค่ะ อันดับที่ 10 นะคะ หยางซวี่เหวินนะคะ กับบทบาทหลูหลิงเฟิง จากซีรีส์เรื่องปริศนาลับราชวงศ์ถังเส้นทางสู่ตะวันตกนะคะ อันดับที่ 9 โหหมิงฮ่าวกับบทบาทเจ้าหยวนโจ จากซีรีส์เรื่องห้วงฝันหวนคืนนะคะ อันดับที่ 8 เผิงกวงอิง กับบทบาทจวงกัวต้ง จากซีรีส์เรื่องกุหลาบร้อยรักนั่นเองค่ะ มาที่อันดับที่ 7 นะคะ หวังอี้ป๋อกับบทบาทเว่ยรั่วไหลจากซีรีส์เรื่องสมรภูมิแห่งศรัทธา อันดับที่ 6 หลินเกิงซินกับบทบาทฟางเสียเหวินจากซีรีส์เรื่องกุหลาบร้อยรักนะคะ อันดับที่ 5 หลี่อวิ๋นรุ่ยกับบทบาทซ่งโม่ซีรีส์ม้ามืดของเราเรื่องจิ๋วฉงจื่อนั่นเองค่ะ อันดับที่ 4 หวังซิงเยว่กับบทบาทเซียวเหิง จากซีรีส์ม้ามืดแห่งปีเรื่องมรสุมชีวิต อันดับที่ 3 ถานเจี้ยนซื่อกับบทบาทเซี่ยงหลิว จากซีรีส์ที่ยังตราตรึงในหัวใจนะคะ เรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์2 อันดับที่ 2 นะคะ ติงอวี่ซี กับบทบาทมู่เซิง จากซีรีส์เรื่องดารารักนิรันดร์นั่นเองค่ะ และอันดับที่ 1 ได้แก่ฟ่านเสียนนะคะ รับบทโดยจางรั่วหยุน พระเอกขวัญใจแฟนๆ ซึ่งแสดงได้ดีมากๆนะคะทำให้ตัวละครฟ่านเสียนมีเสน่ห์ในทุกๆด้าน กวนก็ได้ขรึมก็ดี จากซีรีส์ย้อนยุคชิงไหวชิงพริบเรื่องหานท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร 2 นั่นเองค่ะ เหล่านี้คือตัวละครในซีรีส์ 10 ตัวละครที่ครองความนิยมใน TikTok จีน มีตัวละครไหนที่เพื่อนๆชื่นชอบกันมากที่สุด อย่าลืมมาคอมเมนต์และแชร์กันนะคะสำหรับวันนี้แอนหมูไปแล้ว สวัสดีค่ะ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนหมูทำคลิปดีๆกันออกมาอีกนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง Muwan Love Series หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า